รถมีกุญแจรีโมทอย่าลืมทำสิ่งนี้ไม่เช่นนั้นเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินจะใช้งานไม่ได้เปิดรถไม่ออก สำหรับคนที่ใช้รถที่มีกุญแจรีโมทแบบนี้ central lock นะครับทั้งที่เป็นกุญแจและเป็น smart key ที่มีกุญแจ นะครับที่มีลูกกุญแจสามารถดึงกุญแจออกมาได้ และด้านตรงเบ้าประตูฝั่งคนขับ มีรูให้ไขกุญแจนะครับ อย่าลืมทำแบบนี้เด็ดขาดที่มาของมันก็คือจากคลิปที่ครูตั๋งลงนะครับวิธีเอาตัวรอดเมื่อพวกนี้แบตหมด นะและเราใช้กุญแจแบบนี้ในการไขประตู นะครับบางคัน ไขไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ดังนั้น ผู้ใช้รถที่มีกุญแจรีโมทแบบนี้ ที่มีรูไขข้างประตูนะครับจำเป็นต้องมีการ ไขประตูบ้าง นะเพื่อเป็นการทำให้กุญแจเนี่ยมีการหมุนขยับนะครับไขปลดล็อกเปิดล็อกบ้างเรื่องนี้นะครับหลายๆคนมองข้ามนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ แต่จำเป็นนะครับอันนี้ครูตั๋งสอนนักเรียนในกลุ่มด้วยนักเรียนในกลุ่มก็สามารถดูทบทวนได้นะครับกุญแจแบบนี้กุญแจรีโมทกุญแจที่เป็น key smart แบบนี้นะครับที่มีรูข้างประตูแบบนี้ด้วย นะครับ ต้องถามก่อนว่า เราเคยไขกุญแจประตูครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับกี่เดือนกี่ปีแล้ว นะได้ไขบ้างหรือไม่นะครับที่มาของมันคือที่ครูตั๋งบอกว่าให้เราใช้บ้างให้เราไขบ้างเพราะว่า เบ้าพวกนี้กุญแจพวกนี้เราใช้งานนานๆรถหลายปีมีการล้างมีการอะไรมันเกิดความชื้นนะครับซึ่งถ้าหากมันไม่ได้มีการหมุนการขยับเลยนะครับมันอาจจะเกิดการติดขัด ภายในได้ นะดังนั้นจึงต้องมีการไขบ้าง นะครับหลังจากดูคลิปนี้แล้วก็ให้ลองไปไขกันบ้างก็ได้นะครับขยับขยับบ้างว่าเรายังขยับได้ไหมนะครับเพราะถึงเวลาจำเป็นมันใช้ไม่ได้นะครับทีนี้มาดูวิธีการไขกันนะครับให้เราเนี่ยกดปลดล็อกก่อนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็เหมือนกันปลดล็อกรถก่อนนะครับแบบนี้แบบถ้าเป็นกุญแจ smart key แบบนี้ให้เราดึงกุญแจออกมานะครับปลดกดล็อกก่อนปลดล็อกก่อนแล้วค่อยไขเข้าไขออกให้มันขยับแค่นั้นเองแบบนี้ก็เหมือนกันให้เราปลดล็อกรถก่อนนะครับป้องกันรถร้องนะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ขยับ ปลดล็อกนะครับแล้วก็ลองล็อกดูแบบนี้นะครับล็อกได้เห็นไหมแล้วก็ปลดล็อกล็อกดูแบบนี้ ทำทั้งสองรอบนะครับถ้า คันไหนที่รู้สึก ฝืดๆนะครับหมุนแล้วฝืดนะครับให้นำน้ำมันอเนกประสงค์หรือโซเนกนะครับฉีดเข้าไปในรูนี้ นะครับลองฉีดเข้าไปในรูนี้ดูเพราะว่ามันจำเป็นนะครับจากคลิปที่ครูตั๋งสอน กุญแจ smart key แบบนี้เอาตัวรอด ถอดมาจะไขไขไม่ได้เนื่องจากเราไม่ได้ไขเลยนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บบิดเข้าไปมันไม่ขยับเลย ดังนั้นอันนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้ใช้รถที่ใช้กุญแจรีโมทแบบนี้ต้องรู้เช่นกัน นะครับสำคัญคือกุญแจเราถ่านปกตินะครับ ให้เราปลดล็อกรถก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทำการไข อย่าลืมนะแบบนี้ด้วยเช่นกัน ถ้าไขไปแล้วรถเกิดร้องสัญญาณการขโมยดังนะครับ ถ้าเป็นกุญแจแบบนี้นะ ให้เรามาเสียบที่คอกุญแจนะครับ ถ้ามันเกิดสัญญาณการขโมยดังให้เสียบที่คอกุญแจแล้วบิดสวิตช์ on มันก็จะดับ นะครับ สัญญาณการขโมยก็จะเงียบไปสำหรับกุญแจที่เป็น push start แบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดไขแล้ว ถ้าเราลืมปลดล็อกเนี่ยบางครั้งมันจะร้องนะครับ ถ้ามันร้องให้เรากดปลดล็อกอีกครั้ง หรือเอากุญแจมาทาบที่ปุ่ม push start แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทดู นะครับ มันก็จะดับไปแค่นั้นเองไม่ยากนะครับทุกคน ย้ำอีกครั้งอย่าลืมนะครับ ถอดกุญแจออกมาไขบ้างนะสำหรับ smart key ถ้ามีด้านฝั่งคนนั่งด้วยให้ไขด้วยเลยนะครับสองด้านเลยสองฝั่งเพื่อเป็นการขยับกุญแจบ้าง เพราะเมื่อเวลาจำเป็นอาจตกม้าตาย ไขประตูไม่ได้ เวลาถ่านหมดแบตเตอรี่หมด นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ